สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดซั่วไก่นะจ๊ะเนาะ ก่อนสิก่อนอื่นนะจ๊ะเนาะก่อนสิไปเบิ่งเฮ็ดซั่วไก่นะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวพากินแพรวาได้จ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพากินนะจ๊ะเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดบักกะดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะจ๊ะเนาะมาเบิ่งกันเลยว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ไก่แพรวาได้ต้มไปแล้วจ้ะเนี่ย แพรวาต้มไปไปแล้วจ้ะ ไก่ที่ต้มไปให้มันเปื่อยแล้วมาสีกเนาะพี่น้องเนาะนำไปสีกจ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ โยโคกในจักหน่อยไว้เฮ็ดกับข้าวนำมื้อเช้าจ้ะ เบิ่งเวลาพร้อมเด้อล่ะจักโมงกับข้าวน่ะ จดไว้เนี่ย
แปดนาฬิกาห้านาที
มีอันนั้นไหมน่ะเนี่ย พ่อละมั่งเวลาพ่อ นี่ไก่ที่ต้มแล้วจ้ะจะเอาไปสีกจ้ะ จะไปสีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขออนุญาตเอาไก่ไปสีกก่อนจ้ะ เดี๋ยวตักขออนุญาตตักไก่ออกก่อนนะจ๊ะอันนี้ที่ตักแล้วจ้ะอันไก่ที่ตักแล้วจ้ะนี่ ไก่ที่ตักแล้วจ้ะ ไก่ที่ต้มร้อนๆจ้ะที่ตักแล้ว แล้วสิสีกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแพรวาสิสิสีกก็จ้ะ ไก่ที่ว่าสีกเนาะพี่น้องเนาะสีกแล้วเด้อจ้ะนี่ ได้ซ้ำนี่จ้ะไก่ตัวหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวแพรวาสิพามาเบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะว่า มีเครื่องปรุงหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเด้อเด้อจ้ะเนาะว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้เด้อจ้ะ สิเฮ็ดซั่วไก่เด้อพี่น้องขาดบ่ได้คือปลาแดกก็จะหน่อยนึงจ้ะ เกลือจ้ะรสดีจ้ะ ผงชูรสจ้ะ ในกันในนี่จ้ะในนี่เนาะในนี่ที่ตำไปมีกระเทียมหอมแดง ตะไคร้ขาดบ่ได้ก็คือขิงนะพี่น้องเด้อ ขิงบ่ต้องหลาย ขิงเปิดไฟขึ้นให้แม่ ขิงแล้วก็ไอ้ ใบมะกรูดนะจ้ะแล้วก็น้ำปลาจ้ะนี่ไก่จ้ะ ไก่ที่สีกแล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ย แค่ว่าสิผัดเครื่องก่อนเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แค่ว่าก็ใส่น้ำมันจ้ะน้ำมันหน่อยนึง น้ำมันหน่อยนึงจ้ะบ่ต้องหลายเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันแค่เจียวหอมแค่เจียวอันนี้จ้ะ มันหน่อยแล้วจ้ะหลายแล้ว
สรุปว่า
เขาจะใส่ซัวสิเอาซ้ำนั่นพ่อบอตี มันก็ต้องหลายๆเป็นกำใหญ่ๆพุ่นนั่นล่ะพ่อ หลายโพดนะเอาออกนะฟังนั่นเอาออก จ้ะ ก็สิเจียวเครื่องนะจ๊ะเนาะเจียวเครื่องนี่จ้ะ ลงไปเลยจ้ะ เครื่องตัวดูดเอาอุ่นๆเนี่ยนี่ เจียวจ้ะเจียวเครื่องที่ว่าเตรียมเนาะจ้ะเนาะ ที่ตำเนาะจ้ะเนาะเครื่อง ที่ตำไว้จ้ะมี หอมแดงจ้ะ มีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มีมะ มีตะไคร้จ้ะแล้วก็ขาดบ่ได้จ้ะคือขิงเด้อพี่น้องเด้อ ขิงนี่คือตัดข้าวจ้ะพี่น้องตัดข้าวไอ้ ตัดข้าวไก่นะจ้ะเนาะ ขิงนี่คือตัดข้าวไก่จ้ะ อันนี้คือไก่ที่สีกแล้วนะจ้ะเนาะที่แพรวาจะนำไปผัดนะจ๊ะเนาะสีกแล้วที่ <coughs> ไก่ต้มแล้วที่สีกแล้ว <coughs> ที่ประตูเฮือนใหญ่เนี่ยเขาในเฮือน ล่างดียังหักผักชีน่ะ อยู่ดินเจ็บมายะอยู่หันยังหักผักชีน่ะ ประตูตรงนี้นี่นะจะไปปิดประตูข้างไหนแล้วบ่เนี่ย เนี่ยหากผักชีน่ะ ขี้ดินเต็มอาญะอยู่น่ะ เอาไก่ลงเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาไก่ลงไปผัดเลยจ้ะ เอ่อไก่ที่ผัดก็ลงหม้อเลยจ้ะพี่น้องกำลังเดือดจ้ะ มาปรุงกันด้วยนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ น้ำปลาร้าหน่อยนึงนะจ้ะเนาะใส่ลงไปจ้ะ ผงชูรสจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะเนาะ บักขามให้แม่ทุกคน ใส่เกลือลงไปจ้ะอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ ตั้งกล้อง ตามด้วยอันนี้เนาะจ้ะเนาะเอ ไอ้รสดีเนาะจ้ะเนาะรสดีหน่อยนึงจ้ะไหนบักขามให้ข่อยละบอกว่ารถไฟลงอีกแน่ดูรถไฟลงอีกแน่ดู หน่อยนึงจะรสดีจ้ะรถไฟแห้งๆเลย เอาอันนั้นมาดูข่อยตักสอนฟองออก ฟองมาหาถ้วยที่ว่าพันในร้านนะมา มะขามบ่ทันได้ใส่บ่พอแล้วมันเปรี้ยวแล้ว ขามมันก็เปรี้ยวแล้ว แพรวาก็ได้บอกสูตรไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าใส่หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ซั่วไก่จ้ะพี่น้องซั่วไก่ ซั่วไก่สีกเลยจะเด้อสูตรแพรวานี่ที่พ่อแม่แพรวาเฮ็ดให้กินตั้งแต่แพรวาน้อยๆจ้ะ เปรี้ยวแล้ว พ่อพ่อขอนี้ สูตรแพรวานี่ซั่วไก่ต้องใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องสูตรพ่อแม่พาเฮ็ดแต่หลังแต่เดิมแต่แพรวาน้อยๆจ้ะ นี่เลือดไก่ที่บ่ได้หั่นจ้ะ เยียงไฟกันให้แม่จักหน่อย เก็บของมาไว้ก่อนก็ได้ไปเอามาเอาผักหอมผักหอมมาสิหั่น ผ่านอยู่ จานมาห้อง ตามเก็บไม่เกี่ยว มีไหม คน เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ฮะเห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่มาเบิ่งนี่ ว่าเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ตาเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อ ทำแต่เห็นก็เบิ่งเอา อืม จ้ะ แล้วหากผักซี่ลงไปนะจ๊ะเนาะ ตายได้โทษโทษพี่น้องมาว่างห้องแล้วไปสิอันนี้ก่อน เอามาถ้วยมาเฮ็ดอันน่ะเอาบักพริกออกมาก็เสียแจว หาช้อนหาหยังมาก่อนติ น้ำปลาแดกตักน้ำปลาแดกมาบ่ต้องน้ำปลาแดกใส่นี่ก็ได้ มันพูดดวงดวงนี่เนาะพี่น้องเนาะ มากินน้ำแพรวาได้จะได้พี่น้องเด้อ เจียวก่อน เจียวจ้ำนะพี่น้องเจียวจ้ำกับน้ำซุป ใส่รสดีลงไปอีกแบบจืดๆพี่น้อง โอนผักหอมอยู่ไสล่ะ ผักหอมสิฮอนหั่นแล้วอยู่ในถุงไปไว้ใส่อีก ผักหอมที่หั่นเรียบ ใส่ผักหอมทุกอย่างแล้วก็จบพี่น้องมากินนำแพรวาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บจากเมนูมื้อนี้นำเสนอซั่วไก่บ้านนะพี่น้องเนาะ มาเลยจ้ะเด้อซั่วไก่บ้านสีกแบบสีกจ้ะพี่น้อง นี่แบบสีกจ้ะ ต้มต้มต้มมันพ่อกาบาสุกแล้วก็เอามาสีกพี่น้อง มากินนำแพรวาเด้อจ้ะเด้อ ซั่วไก่บ้านสีกจ้ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาซีมนะจ้ะเด้อมาซีมนำแพรวาเด้อจ้ะเด้อมามามา มื้อนี้เมนูมื้อนี้คือนำเสนอซั่วไก่บ้านจ้ะ ขั้นตอนวิธีเฮ็ดแพรวาก็บอกมาแต่เริ่มแรกนะจ้ะเนาะมาแต่ต้นนะจ้ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวพากินแพรวาเด้อจ้ะเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวาก็ขอให้พี่น้องกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะคลิปแพรวาก็ขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะจ๊ะเนาะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเต็มบ้านนะพี่น้องเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้ะพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ